หนึ่งในวิสัยทัศน์ของโรงเรียนอุดรคริสเตียนวิทยา ปี 2562 ถึง 2565 ได้กล่าวถึง การใช้เทคโนโลยีจึงได้จัดทำโครงการพัฒนาเทคโนโลยีและสื่อด้าน ICT โดยมีเป้าหมายสำคัญ เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีความสามารถในการใช้ทักษะด้านเทคโนโลยีดิจิทัล มีทักษะในการค้นหาข้อมูลหรือสารสนเทศ ประเมิน จัดการ วิเคราะห์ สังเคราะห์ และนำสารสนเทศไปใช้ในการแก้ปัญหา การใช้เทคโนโลยีสื่อสารอย่างปลอดภัย รู้เท่าทัน มีความรับผิดชอบ มีจริยธรรม ซึ่งการรู้สารสนเทศมีความสำคัญ และถือเป็นสมรรถนะหลักของบุคคลในศตวรรษที่ 21 ดังนั้น โรงเรียนอุดรคริสเตียนวิทยา จึงได้จัดหาเครื่องคอมพิวเตอร์ที่มีประสิทธิภาพในการใช้งาน และรองรับอุปกรณ์รุ่นใหม่ไว้ใช้ในห้องเรียนจำนวน 40 เครื่อง เพื่อให้ผู้เรียนเกิดความสนใจในการเรียนรู้เพิ่มขึ้น และมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดีขึ้น ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ใช้อุปกรณ์เครื่องมือที่ทันสมัยในห้องเรียน ส่งเสริมให้ผู้เรียนสร้างผลงานผ่านโปรแกรมหรือแอปพลิเคชันที่หลากหลาย รวมถึงให้ครูได้ใช้ประโยชน์ในการจัดการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาทักษะทางด้านเทคโนโลยีและคอมพิวเตอร์ให้กับผู้เรียน เป็นแหล่งเรียนรู้สืบค้นข้อมูลให้กับผู้เรียนต่อไป
เครื่องเก่ามันแหลกค่ะ แล้วมันก็แฮงบ่อย
ชอบครับ เพราะว่าคอมอันเก่าอ่ะมันแหลกไปนิดนึง แต่ว่าเครื่องใหม่มันลื่นไหลขึ้นครับ
ส่วนใหญ่ก็มาประมาณ 1-2 ครั้งต่อสัปดาห์ค่ะ ก็จะมาเล่นโปรแกรมเช่น Coding หรือว่าโปรแกรม Office พื้นฐานเช่น PowerPoint ค่ะ
ก็นอกจากมาทำงานแล้วถ้าไม่มีงานทำก็ มานั่งฟังเพลงก็ได้หรือว่านั่งเล่นเกมผ่อนคลายก็ได้ครับ
ทำให้เราได้รู้วิธีการใช้คอมพิวเตอร์ที่ถูกต้อง และทำให้เราสามารถใช้คอมพิวเตอร์ทำงานได้ในอนาคตค่ะ